ประเทศไทยเคยถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มประเทศ Tier 2 Watch List ตามรายงานสถานการณ์การค้ามนุษย์หรือ TIP Report ของรัฐบาลสหรัฐจากอุตสาหกรรมประมงหลังพบมีแรงงานประมงทั้งคนไทยและต่างชาติจำนวนมากถูกบังคับให้ทำงานมากกว่า 20 ชั่วโมงต่อวันด้วยอาหารจำกัดไม่มีการพักได้รับค่าจ้างเพียงเล็กน้อยต้องใช้ชีวิตอยู่บนเรือกลางทะเลบางครั้งนานถึงครึ่งเดือนอาจถูกทรมานโยนลงทะเลหากไม่เชื่อฟังนายจ้าง ปี 2558 เป็นครั้งแรกที่รัฐบาลยุคคสช.เข้ามาแก้ปัญหาการค้ามนุษย์ในอุตสาหกรรมประมงอย่างจริงจังเพื่อให้พ้นจากกลุ่มประเทศที่ต้องเฝ้าระวังการค้ามนุษย์หรือ Tier 2 Watch List และแก้ปัญหาการทำประมงผิดกฎหมายหรือ IUU Fishing ไปพร้อมๆกัน ภายหลังจากสหภาพยุโรปให้ความสำคัญกับการนำเข้าอาหารทะเลที่มาจากการทำประมงอย่างถูกกฎหมายและไม่ได้มาจากแรงงานค้ามนุษย์ นำมาสู่การแก้พระราชกำหนดการประมง พ.ศ. 2558 ในปี 2560 ให้เรือประมงทุกลำต้องลงทะเบียนตามกฎหมายเช็คยอดแรงงานทั้งขาเข้าและขาออกติดตั้งระบบดาวเทียมหรือ VMS รวมทั้งเปลี่ยนอวนให้มีตะข่ายกว้างขึ้นเพื่อป้องกันการจับสัตว์น้ำวัยอ่อนเป็นต้นซึ่งก็ส่งผลให้ไทยสามารถขยับจากประเทศกลุ่ม Tier 2 Watch List ขึ้นมาเป็น Tier 2แต่ก็มีเสียงสะท้อนว่ากฎระเบียบที่เข้มงวดนี้ส่งผลต่อต้นทุนของอุตสาหกรรมประมงและที่กระทบมากที่สุดก็คือประมงเรือเล็กหรือประมงพื้นบ้านที่ไม่สามารถแบกรับต้นทุนทางกฎหมายเหล่านี้ได้ทำให้ต้องเปลี่ยนอาชีพมีการยึดเรือประมงที่ทำผิดกฎทั้งประมงพาณิชย์และประมงพื้นบ้าน ล่าสุดวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2567 ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรมีมติเอกฉันท์ 416 เสียงให้รับหลักการร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมพระราชกำหนดการประมงที่คณะรัฐมนตรีเป็นผู้เสนอและมีร่างกฎหมายในทำนองเดียวกันอีก 7 ฉบับที่สสเป็นผู้เสนอเพื่อแก้ไขความเดือดร้อนของผู้ประกอบอาชีพประมงโดยสุจริตและให้สอดคล้องกับวิถีประมงพื้นบ้านโดยไม่ขัดต่อหลักการ IUU วชิรวิทย์ เลิศบำรุงชัย ไทย PBS รายงาน
คุณผู้ชมครับแม้ว่า